สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิปที่เรากลับจากพูลวิลล่าที่มาเที่ยวพักผ่อนกันนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆหาดจอมเทียนนะครับ แล้วก็ตลาดน้ำสี่ภาคนี้ก็อยู่ใกล้ที่พักเลยนะครับ วิ่งมาวิ่งรถมานิดเดียวก็ถึงแล้วครับ ก็วันนี้อากาศก็ค่อนข้างร้อนสักหน่อยนะครับ แต่ก็ดีอย่างหนึ่งที่ตลาดน้ำที่นี่จะเป็นบรรยากาศชิลๆโล่งๆนะครับ ก็ยังพอมีลมพัดผ่านให้ได้มีความรู้สึกเย็นสบายบ้างนะครับ แต่แดดก็รุนแรงไปหน่อยนะครับ <laughs> วันนี้เรากลับจากเที่ยวพักผ่อนก็มาแวะนะครับ มาแวะหาอะไรทานกัน ตลาดน้ำสี่ภาคก็มีอาหารคาวอาหารหวานเยอะนะครับ โซนนี้จะเป็นโซนของกินเลยนะครับ มีที่นั่งแบบโต๊ะญี่ปุ่นนะครับ นั่งแบบชิลๆ สบายๆนะครับ มีพัดลมตัวใหญ่เปิดให้เย็นสบายเลยครับ อาหารที่นี่ก็อร่อยครับผม บรรยากาศโดยรอบก็สวยงามเหมือนเดิมครับ แต่อาจจะดูทรุดโทรมไปบ้าง ช่วงหลังก็มีข่าวไฟไหม้ก็ดูเหมือนก็บูรณะแล้วแต่ยังไม่น่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่นะครับ ก็วันนี้ก็ได้เวลาของพวกเราที่จะต้องเดินทางกลับแล้วนะครับ หลังจากเที่ยวพักผ่อนที่พูลวิลล่ามา ก็มาเดินหาซื้อของฝากของสวยๆงามๆนะครับ มีทั้งของกินของใช้อะไรมากมายเลยนะครับ เดินเล่นฆ่าเวลา ก็ถือว่าเป็นวันพักผ่อนที่มีความสุขนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับครับ